ตามที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ได้พัฒนาปรับปรุงสุขาในโรงเรียน ตามโครงการสุขาดีมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงโถสุขภัณฑ์ ระบบน้ำ ระบบไฟ รวมถึงความสวยงามและความสะอาด ตามเกณฑ์การประเมินมาตรฐานห้องน้ำสพฐ พวกเราได้รับความสะดวกสบาย และรู้สึกปลอดภัยในการใช้ห้องน้ำ ส่งผลให้พวกเราเนี่ยเรียนดีและมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ห้องน้ำนี่ดี ใช้แล้วฟินทุกที ทุกครั้งที่ใช้ ฉันว่ามันก็ปลอดภัย หาซอนี่ดี Happy Toilet นี่ ฉันว่ามันดีขึ้นทุกทีเมื่อใช้มัน
Happy Toilet สุขาดีมีความสุข
มีความสุขอย่างไร
ไปดูกันเลยครับ
สอที่หนึ่งสะอาด โรงเรียนของเรามีการรักษาความสะอาดทางด้านสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ และอ่างล้างมือ และยังมีการถูพื้นให้แห้งเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการค่ะ สอง โรงเรียนของเรามีการปรับปรุงและซ่อมแซมทั้งในด้านของไฟและระบบของน้ำเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการค่ะ
สาม โรงเรียนของเรามีระบบน้ำประปา ระบบไฟฟ้าที่เพียงพอและปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการค่ะ
สอที่ สี่ สุขาลักษณะ คือการจัดตกแต่งห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ และตรงตามเกณฑ์มาตรฐานที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการค่ะ สวยงาม คือการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้เกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการค่ะ
ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน อยากใช้ห้องน้ำที่นี่ไม่ไหว ก็ห้องน้ำดีจนเกินต้านขนาดนี้ จะใช้หาซอนี้เพราะสะอาดและปลอดภัยมันดีดี มองที่ไรก็สบายและสดใส คงต้านทานไม่ไหวฉันคงไปใช้ห้องน้ำนี้ทุกวัน
Happy Toilet สุขาดี มีความสุข
จะส่งผลให้พวกเรา
เรียนดี มีความสุข
พวกเราเตรียมพัฒบลขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณค่ะ